สวัสดีครับ พี่น้องครับอุ๋งอิ๋งพร้อมแล้วที่จะขึ้นโชว์นะครับเมื่อนี้เฮาอยู่งานงิ้วอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะครับ
โอเคโอเคเอาถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งหน่อยครับผมเพชรไพลินอยากถ่ายรูปด้วย ไฟไฟสองเนาะ ครับผม สวัสดีครูหมอนอิงครับ พ่อนนท์ครับพ่อนนท์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอกันอยู่ฮ่องกง
คณะกรรมการงานงิ้วนะครับ มารอถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจนะครับ ถ่ายไหมครับเดี๋ยวถ่าย ถ่ายให้ หนึ่งสอง สวยครับ
อ่ะโจด้วยเออ อ่ารู้แล้วรู้แล้วหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง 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 ครับ
คักนอดอกกระเจียวบานบ่นั่นอยู่ทั้งบนเฮน่ะหนักหัวอยู่ว่าซั่นดอกกระเจียวบาน
<laughs>
ดอกกระเจียวบานน่ะนะ เจียวบ่ ไม่อย่างอ่ะ
เอาก็อยากเล่นเนาะวัยรุ่นเนาะ
ดอกกระเจียวบานอยู่ที่อยู่
สิว่าพ่อน่ารักกับว่าโลด
เออ
บ่มันจะไหนบู
<laughs> หุ่นรถพระ คนเยอะมากนะครับมานี่ครับชุมพวง เยอะลูก
ว้าเขาตีกัน
อะไร
ตีกันหน้าเวทีแล้วครับ
บีบี ด้วยครับลูก
ขอตีกันเย้ขอตีกัน
เดี๋ยวไป
อาเจ้าตีกัน หนาวิธี ไปคลิปเดียวแล้ว เขาเห็นความงามหลานน่ะเขาเห็นแต่หลังหลากคนกันคนกันตีกันแล้ว
ปู
ฟ้าเห็นแต่หลังหลา
สิได้ขึ้นห้านบ่สนามมื้อเนี่ย ปู
ถ้าที่ไปน่าจะให้เช่ารีสอร์ทหรอเบอร์เช่ารีสอร์ทหรอ ผู้นึงซื้อน้ำแข็งไปทาอยู่นั่นแหละ
เขาแซ่น้ำแข็งไว้ถ่าแล้ว
แม่เจ้าหญิงแช่ตู้เย็น
ฮะ
เอาหญิงแช่ตู้
แมน เดี๋ยวหญิงไปแซ่ บ่เห็น เห็นไหมคะ เบิดเบิดเบิด เบิดไฟเบิดแก่ ยังบ่ เอออันนี้อยู่หลังรถตู้ อุ้ยนี่แม่นี่แม่ ว้ายนี่แม่สั้น เออเออเอออุ๋งอิง
สู้ๆอีกจักบาทแน่พี่น้องนะครับผม
บ่
ขอเสียงปรบมือให้เจ้าหน้าที่นั่งกันแล้วกันนะครับ เมื่อกี้มันอย่างนอกเพื่อน มันหัวแตกกันมาดูกันเลย
นี่แม่นี่แม่
อื่นพอกันอยู่สูงเนินเด้อพี่น้องครับ
ก็เบิ่งหน้าเวทีเลยพี่น้อง
นครราชสีมาคือเก่า
สวัสดีพี่น้องชุมพวงนครราชสีมาสู่ทุกคนกันแล้วกันนะครับ ก็นะครับสวัสดีที่ร่วมงาน
บอกกันสิรุดเนี่ยแบบนี้ มาดูดีได้ลูกมาโดนแล้วเขาให้ขายสวยเขาไม่ได้ให้ขายขาวมันเป็นสอง
ชุมพวงนะครับพี่น้อง นะครับผมก็เป็น ตัวขอแสดงพี่น้องเนาะ เพิ่มหมอลำนะครับ
โอ้ใส่สอง
นะครับ
ใส่สองสูตรซ้อนกันกับว่าเต็ม
ที่ โควิดมาแล้ว
เอาหุ้นผู้ใด
นะครับ มันก็อยู่
ใส่เบิ่งก่อนนะ
นะครับเป็นหมอลำฝากพี่น้องซอยเบิ่งซอยแย่ง
<laughs>
มันลงก็ห้องข่อยอีก
เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับผมติดตามผมสาวที่หมอลำครั้งแรกนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องชุมพวง
สวัสดีค่ะ
จังหวัด
สวัสดีค่ะอุ้ยสาวสวย
นคร เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยทำให้ทำให้ร่างกายอร่อยดี กลิ่นโอที่ไม่เคยบำรุงเส้นผมสีผิวเติมเติมผู้คนเรา สูตรที่สองกับปามี่เพชรบ้านแพง สองคนมีคำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิมา น้อง
ไปแล้วโดนขึ้นแล้วโดนอ่ะ
ลา เริ่มต้นกันด้วยความหวัง
โดน ภาพมุมสูง
แต่ก็พัง
ตอนประเทศ
ด้วยความ
ตอนประเทศไฟแม่ค่ะช่วงที่หลาเช็คข้าวแม่ผู้หนึงอยู่ข้างใต้ผู้หนึงอยู่ข้างบอก
เป็น บอกเอาไว้
ถอดถอด ถอดถอดมาสั่นหนูเลยว่าว้ายคนบักหลายสิมาถอดอีหยัง
ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตาให้อยู่บน
เขาบอกถอดสาย
ดิน
คนเยอะนะครับ
ไฟถอดนี่มาไหวเลย
น้ำตากะล้นฝนกะริน
บอกถอดอย่างเดียวเลยสิ พี่น้องครับ
หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยตอง นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ด้วยความ เมา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า
ฝากพี่น้องครับ วันที่สามสิบนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ งานบ้านอีหลาเด้อนะครับ บัตรแข็งทักหาพ่อแม่หญิงแฟนเพจนะครับ หรือว่าพี่น้องอยู่เบื้องออนไลน์ก็ทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท หรือเหมาเหมาสามวัน สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งนะครับ สามร้อยห้าสิบบาท บัตรชื่อเดิมเงื่อนไขเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ